สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในเรื่องของ leak นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเพราะ leak ส่วนใหญ่นอกจากเนื้อหาในการอัปเดตก็มักจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับหลายๆคนเลยอาจไม่ชอบกันในส่วนนี้แต่สำหรับบางคนก็เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับในการวางแผนเล่นเกมล่วงหน้าและแน่นอนว่าเกมดังอย่าง Genshin Impact เองก็ประสบกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง leak หนึ่งนะครับที่ปกติผมก็จะอ่านแบบผ่านๆไปเลยนะครับไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะว่ามันเป็น leak แต่ข้อมูลที่ไปเจอมาบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลที่ทุกคนจะได้ฟังจากนี้นะครับอาจจะเป็นจริงหรืออาจจะไม่เป็นจริงเลยก็ได้นะครับและก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ OverTopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่2นะครับใช้ UID ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ OverTopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเรื่องแรกนะครับหลังจากอัปเดต Fontaine จะเน้นที่การเพิ่ม damage สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องที่คิดว่าไม่ช้าก็เร็วน่าจะมีการปรับเพิ่มนะครับเพราะนี้ก็ผ่านมา 2 ปีจะเข้าปีที่ 3 กันแล้ว damage อย่างมากสุดเท่าที่ผมพอจะนึกออกก็คงจะราวๆ1ล้านบวกๆนะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้อีกนะครับมันอาจต้องพึ่งปัจจัยหลายอย่างถึงทำ damage ได้สูงแบบนั้นทีนี้ว่าด้วยการเพิ่ม damage กันบ้างอย่างที่รู้กันนะครับว่าการเพิ่ม damage ของเกมนี้มีด้วยกันหลายวิธีเช่นปลดกลุ่มดาวปั้นตัวละครจัดทีมหรือกินอาหาร buff ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีส่วนทำให้ damage เพิ่มหมดนะครับและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือปฏิกิริยาธาตุต่างๆนะครับที่ปัจจุบันนะครับการเพิ่มเข้ามาของธาตุไม้ทำให้การจัดทีมมีความหลากหลายมากขึ้น damage ที่มาจากปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไม้ก็ต้องบอกว่าไม่น้อยนะครับแรงมากๆอย่างทีมของนีลูที่เน้น damage ระเบิดจาก Bountiful Call หรือทีมยอดนิยมในช่วงนี้อย่างทีม Hyperbloom ตัวเลข damage ของปฏิกิริยาเหล่านี้จะค่อนข้างคงที่นะครับซึ่งจะต่างจากปฏิกิริยาอื่นๆที่ตัวเลข damage จะโดดไปมาถ้าในอนาคตจากนี้นะครับตัวเกมจะมีการเพิ่ม damage หรือเพดาน damage ที่ตัวละครทำได้ให้สูงขึ้นผมว่านอกจากตัวละครเก่งๆก็น่าจะเป็นปฏิกิริยาธาตุนี่แหละครับที่จะมีส่วนทำให้ damage สูงขึ้นได้เรื่องถัดมานะครับปฏิกิริยา Electro Charge จะถูกปรับใหม่ปฏิกิริยา Electro Charge หรือชาร์จไฟฟ้าในเกมปัจจุบันส่วนตัวไม่ค่อยเห็นใครเล่นเท่าไหร่เลยครับจะมีก็แต่ทีมโคโคมิที่ไปได้ดีกับปฏิกิริยานี้นะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นตัวละครไหนที่โดดเด่นกับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้านะครับซึ่งถ้ามีการปรับจะเป็นยังไงจากข้อมูลบอกไว้แบบนี้นะครับว่าปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าจะถูกปรับให้คล้ายกับปฏิกิริยา Hyperbloom หรือว่า Burgeon นะครับที่สามารถ spread Echo Wave หรือ Quicket ได้นะครับถ้าการปรับนี้เกิดขึ้นจริงต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับเพราะอย่างแรกที่เราสามารถคาดเดาได้เลยก็คือ DPS ธาตุน้ำจะเก่งขึ้นมากกว่าปัจจุบันแน่นอนนะครับถ้าได้ใครเล่นเกมนี้มาสักพักน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าตัวละครธาตุน้ำในเกมที่นับเป็น DPS ธาตุน้ำจริงๆน้อยมากซึ่งการอัปเดตเมือง Fontaine ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพน้ำมีหรือที่ตัวเกมจะไม่ buff หรือปรับอะไรเกี่ยวกับธาตุน้ำเพิ่มเติมเลยนะครับแต่นี่ก็ไม่เพียงการคาดเดานะครับจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับตัวละครที่ HP เปอร์เซ็นต์มีส่วนในการเล่นจะได้รับ buff ใน Fontaine ในเรื่องนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการปรับแบบไหน แต่ให้เราอ้างอิงจากสันพ้องสองน้ำในปัจจุบันที่ลดระยะเวลาต่อเนื่องในการติดธาตุไฟลง 40% และเพิ่ม HP สูงสุดอีก 25% การที่จะปรับให้ HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยมีผลต่อ damage เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในข้อมูลยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับเย่หลานและนีลูจะไม่รับ buff จากสิ่งนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตพอพูดถึงเมืองน้ำธาตุน้ำก็ควรจะเด่นกว่าธาตุอื่นๆนะครับแถมถ้านำไปบวกกับ2เรื่องก่อนหน้านี้นะครับการ buff ตัวละครที่มี HP มีส่วนในการเล่นก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับต่อมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับปรับลดบทบาทของโล่ให้หลายคนรู้นะครับว่าการมีโล่มันช่วยให้ชีวิตสบายขึ้นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใน world ปกติหรือลง Abyss แต่นั่นคือเมื่อ1หรือ2ปีก่อนนะครับปัจจุบันถ้าว่ากันตามตรงส่วนตัวผมเองก็ใช้จงหลีน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในการจัดทีมหรืออยากเล่นจงหลีจริงๆก็จะไปเล่นตัวละครหรือว่าทีมอื่นๆแทนนะครับแถมถ้าใครยังจำกันได้นะครับในประเด็นเรื่องโล่ยังจำเป็นอยู่ไหมก็ถูกหยิบยกไปประเด็นพูดคุยกันในช่วงหนึ่งเลยนะครับตอนที่ตัวเกมได้เพิ่มศัตรูที่โจมตีเขาเลือดโดยตรงผ่านสถานะกัดกร่อนนะครับอย่างพวกริพาวซึ่งโล่ไม่สามารถกันได้ซึ่งบทสรุปในตอนนั้นก็ทำให้ตัวละครอย่างโคโคมิถูกใช้งานมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเรามาลองคิดเล่นๆนะครับว่าตอนนี้ตัวละครอย่างเดฮยาก็ถูกพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าตัวละครนี้เป็นแท้งแถมในอัปเดต Fontaine เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ HP เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะได้การเพิ่ม buff ขึ้นมาซึ่งอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับว่าจากนี้เราอาจจะเจอกับศัตรูที่โจมตีด้วยสถานะกัดกร่อนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็โล่สามารถถูกยกเลิกได้ทันทีจากท่าโจมตีของศัตรูนะครับเช่นเดียวกับตอนที่เราต้องสู้กับ Abyss Shadowy Husk ที่สามารถทำให้โล่ของเราหายไปนะครับ ตู้กาชาตัวละครในช่วงแรกหลังจากอัปเดตเมือง Fontaine จะไม่มีตัวละครธาตุดาวธาตุไฟหรือธาตุไม้ แต่เรื่องนี้อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะหัวข้ออัปเดตก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการ buff ธาตุน้ำให้เก่งขึ้น การนำเสนอตัวละครใหม่ๆธาตุน้ำหรือธาตุที่ช่วยให้ธาตุน้ำนั้นได้ดีขึ้น แทนที่จะเป็นตัวละครธาตุไฟหรือธาตุไม้ที่ปัจจุบันก็สามารถเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวคิดว่าก็น่าสนใจอยู่นะครับเราได้เห็นตัวละครใหม่ๆหรือว่าตัวละคร rerun ธาตุอื่นๆเยอะขึ้นในช่วงแรกก็เป็นได้นะครับเรื่องต่อมานะครับ Lyney อาจจะเป็นตัวละครที่แปะธาตุน้ำแข็งได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับถ้าในเนื้อเรื่องปัจจุบันยังไม่มีการพูดถึงมากนักนะครับเราจะทราบว่าเพียงแต่ภาพตัวละครนี้จากตัวอย่าง Teyvat Chapter Storyline นะครับซึ่งจากตัวอย่างตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีอีกหนึ่งตัวละครนะครับอยู่ด้วยกันตัวละครนี้นะครับชื่อว่าเรเนตซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เล่นทั้ง2ตัวละครใน1ตัวละครนะครับส่วนเรื่องการแปะธาตุน้ำแข็งนะครับในปัจจุบันตัวละครธาตุน้ำแข็งที่ใช้แปะธาตุน้ำแข็งหรือนำมาใช้งานจริงจังยังมีน้อยมากนะครับและถ้า Lyney สามารถแปะธาตุน้ำแข็งได้ดีจริงๆเป็นไปได้ว่าเราอาจได้ตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ดีอย่างพวกนาฮิดะเย่หลานหรือสามเทพสีดาวก็เป็นได้นะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับตัวละครสาวน้อยที่สามารถสร้างอนุธาตุได้และเป็นอีกเรื่องที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับถ้าพูดกันตามตรงตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันเราน่าจะโฟกัสแค่ตัวละครสร้างอนุธาตุได้กับธาตุตัวเองใช่ไหมครับแต่ในข้อมูลตรงนี้ได้พูดถึงตัวละครสาวน้อยที่สามารถสร้างอนุธาตุได้นะครับเหมือนอาวุธฟาโบเนสซีรีส์ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้ามีตัวละครแนวนี้จริงๆผู้เล่นจะมีปฏิกิริยาแบบไหนนะครับแต่ถ้ามองในมุมของ support ที่สามารถจ่ายอนุธาตุให้กับตัวละครได้ทุกตัวในเกมแค่นี้ก็ว้าวมากๆแล้วนะครับและในข้อมูลก็ได้มีการเผยอีกนะครับว่า skill ของตัวละครนี้มี cooldown และ skill ของเธอไม่สามารถ heal ได้นะครับเราอยากรู้เลยนะครับว่าตัวละครนี้จะมีการถูกสร้างขึ้นมาจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น 7 เรื่องที่อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะครับ ฟังเอาสนุกก็พอนะครับเรื่องนี้ เชื่อว่าถ้าจะมีการปรับอัปเดต ก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนอัปเดตแน่นอนนะครับว่าถ้ามีอัปเดตยังไงจะมาทำคลิปแนะนำทุกคนอีกทีนะครับ และทุกคนล่ะครับมีความเห็นยังไงกับ 7 เรื่องนี้มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพนะครับ